คำทำนายดวงชะตา ปีพุทธศักราช 2569 สำหรับทั้ง 12 นักษัตร โดยแบ่งเป็นด้าน การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ คำแนะนำเสริมดวง ปีขาล เสือ การงาน โดดเด่นมาก โอกาสเติบโต เปิดกิจการหรือขยับตำแหน่ง ชื่อเสียงดี การเงิน เงินไหลเข้าไม่ขาด แต่ก็มีใช้เยอะ ควรวางแผน ความรัก ความสัมพันธ์สดใส คนโสดเจอคนถูกใจ คู่รักมีแพลนอนาคตร่วมกัน สุขภาพ แข็งแรง แต่ควรออกกำลังกายสม่ำเสมอ คำแนะนำ เสริมบุญด้วยการทำทานแก่สัตว์จะช่วยให้ราบรื่น ควรไหว้ องค์เทพที่ให้พลังผู้นำ เช่น พระตรีมูรติ หรือพระพิฆเนศ หรือเจ้าแม่กวนอิม เสริมด้านชื่อเสียง งานใหญ่ โชคลาภ ทำบุญเสริม ช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ เลขมงคล 1 3 9 เสริม ความก้าวหน้า ผู้นำ ชื่อเสียง ปีเถาะ กระต่าย การงาน ปีแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ ต้องพึ่งความคิดสร้างสรรค์ ระวังการผัดวันประกันพรุ่ง การเงิน ดีขึ้นกว่าเดิม มีรายได้เสริม แต่ต้องควบคุมการใช้เงิน ความรัก คู่รักต้องเติมความหวาน โสดมีเกณฑ์พบคนอบอุ่นใจดี สุขภาพ ระวังแพ้อากาศ ไมเกรน หรือพักผ่อนไม่พอ คำแนะนำ ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาช่วยให้จิตใจสงบ ควรไหว้เจ้าแม่กวนอิม หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านความเมตตา เสริมด้าน ความรัก ความอบอุ่น ผู้คนเอ็นดู ทำบุญเสริม ปล่อยสัตว์ธรรมชาติ หรือรักสิ่งแวดล้อม เลขมงคล 2 4 6 เสริม ความรัก ความเมตตา ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ